ผมตรงนี้นะแล้วด้านในจะเอาต่อโอ้โหโถมแบบหนักมากแล้วยิงอยู่ผมเนี่ยครับยืนเป็นตัวแท้งเลยชิบหายโอ้โหผมกล้าการันตีได้เลยว่า Klanx ทุกคนที่จะเล่นนะครับ GPM 1000 ได้สบายๆมากๆเอาเลยครับผมขอกราบเดี๋ยวมึงบอกว่าอะไร
อ่ะกูบอกว่าอีกทีมันคิวได้
คิวเลเวล 1 ดูเองแล้วกันสภาพ เฮ้ยเดี๋ยวมัน first blood นะเว้ยเฮ้ย
เอ้า เล่นดาร์กได้อยู่
นี่กูถอดใจไปแล้วนะ เมื่อกี้กูถอดใจนั่งกินน้ำแบบชิวๆแบบ
เอ
กินน้ำก่อนดีกว่ากูว่า
อ
ไม่มึงตายแล้วอะ ที่ไหนได้ครับเกมกับตาลปัตรนะครับ วันนี้เนี่ยครับผมอยู่กันในเกม Hero of Klanx <laughs> เป็นเกมที่เรานั้น จะมาทำการรีวิวใน patch ใหม่ล่าสุดนะครับผมสำหรับ Klanx นะครับ หลายคนอยากรู้ว่า Klanx มันปรับมายังไง มันน่าสนใจขนาดไหนครับ ผมเองก็ยังไม่รู้นะฮะ ลอก มันปรับให้ skill อ่ะเก่งขึ้นจากเดิมที่มันเก่งอยู่แล้วจากเดิมที่มันฟาร์มเร็วอยู่แล้ว คูณ2เข้าไปครับ เก่งเกินอ่ะจริง หลายคนงงว่ามันปรับอะไรบ้างอ่ะเอาจริงเอาแค่นี้แหละครับผม skill แบงกับ skill ฟาร์มฮะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
ฟาร์มเร็วจัดๆเดี๋ยวกูชมรอดูได้เลยครับ โอ้โหแบงไป1ทีผมแล้วนี่ครับแบงไป2ทีครับแบงไป2ก็สู้นะครับสู้นะครับไม่ได้กลัวนะครับ อยากจะยืนวัดก็ได้นะครับก็ลองได้นะครับหมดนะครับผมแล้วดักครับอย่างนี้ครับ1แบงก็จะ slow แล้วตีครับผมดีครับไหนฮาวตอบละภาค2ก็ละมาเดี๋ยวครับ เฮ้ยหมดแล้วเนี่ยทำเล่นไปเนี่ยหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเอาหมดนะครับเนี่ยเอามึงมันอยู่คนเดียวเอามาถ่ายกลับแล้วโดนแบงเต็มหน้าผมเนี่ยครับ slow เพิ่มเป็น2วินะครับนี่คือความโกงนะผมแล้วดูว่าผมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดอีกหนึ่งยิงเอาอีกมาอีกโอ้โห กูถามจริงกูถามจริงช่วยด้วยเฮือ
โอ้โหมันมากันสี่ตัวเลยวะเล็ก
มันมาเยอะจังล่ะ ทำไมมึงไม่ใช้แบงต้น
มานาหมดแล้ว
มึงอาจจะแบบวิ่งวนจุกรอแบง
อ๋อโอ้ยมันไม่ไหวจริงมังกี้มันวิ่งมันสไลด์มา
มันเร็วใช่ไหม
เร็วกว่าเราเร็วกว่าเรา
เร็วกว่าเยอะ
กู สนับมาเลยตอนแรกว่าจะได้เป็น carry แก๊งดีกว่าวะ
เอาครับผมวันนี้นะครับก็อยากจะมารีวิวสำหรับ patch ใหม่นะครับผมซึ่ง Klanx เป็นตัวหนึ่งที่ปรับมาได้น่าสนใจมากๆเลยเอาจริงเลยคือ นี่คือ carry ที่ผมมองว่าถ้าเกิดไม่มีใครในเกมเอาลงนะครับต่อให้พีเดเกิดก็เถอะอะ เพราะแม่งแบบ มันยิงได้ทีละ2 ครั้งอะเนาะจริงๆอะมันยิงไปทีนึงแล้วมันก็จะมีแบบ ลูกสมุนช่วยตีด้วยนะครับส่วน ulti มันก็โกงครับผมโอ้โหถ้ามันเกิดนะจริงแต่ถามว่าเกิดยากไหม ก็เดิมทีฟาร์มง่ายอยู่แล้วฟาร์มง่ายกว่าเดิมผมมองว่าเกิดไม่ยากครับถ้าตั้งใจฟาร์มจริงๆนะมีของสักแยกร่างชิ้นหนึ่งนะ Wind Walk ชิ้นหนึ่งก็ได้อะ
เออของสักหกเจ็ดช่องใช่ไหมสบายสบาย
เยอะไปที่ผาย 6-7 ช่องมึงเต็มแล้ว ดูว่ามึงจะออกดับเขาเรียกนะกิ่งไม้กัดกิ่งไม้สัก6 อันอะอย่างนั้นอะได้อยู่ มึงจะเอามาเพื่ออะไรทั้งนั้นนะ เอาเป็นว่าของ3 ช่องอะว่าพอสำหรับแข็งว่าพอปะ
เออ พอแล้วแค่นี้พอแล้วที่เหลือคือเงินมันจะไหลมาเองเว้ย
ใช่ คือมันจะรวยแล้วมันจะเกิดมาแบบมั่งคั่งแล้วอะเอาสักหลักๆก็อาจจะเป็นแยกร่าง ค้อนสายฟ้านะ
นี่ ขอใส่ฟ้าเลยชิ้นนี้สำคัญสุดเลยต้องมีนะ
ใช่ ค้อนสายฟ้าแยกร่างอะแล้วก็เอาเท่านี้พอจริงๆอะแค่นี้จริงๆ แล้วที่เหลือก็เป็น damage ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นแบบ3 สีอะไรก็ว่ากันไปอีกที แต่แค่นี้คือ พอแล้วครับ สำหรับเกมสำหรับการเล่น Klanx นะครับ
ศัตรูหายไป
อาจจะเดี๋ยวก่อนหน้านี้เราจะมาดูเรื่องของฮีโร่กันก่อนดีกว่านะครับ
ศัตรูหายไป
ทีมเราก็ดูได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะแต่ว่าเป็นเลนเรานะครับ7 ตัวนะครับผม kill 5 assist 2นะฮะโอ้โหจาก8นะลืมบอกไป ซึ่งสำหรับอีกทีมหนึ่งอ่ะก็มีไนท์ฮาวนะครับผมมีเป็นโซติสครับผมลีจินแนนะมังกี้คิงและโปเป็ดนะครับผมสำหรับโปเป็ดเนี่ยเป็ดโปเนี่ยก็เป็นตัว gank ตัวหนึ่งครับผมร่วมกับมังกี้คิงครับส่วนทางด้านของลีจินแนก็เป็นตัว tank ที่ gank ได้เช่นเดียวกับโซติสครับผมอารมณ์แบบประมาณเดียวกันเลยก็คือ gank ก็ได้นะผม แทงก็ได้นะฮะ ส่วนไนท์ฮาวนี่คือ hard carry ของอีกทีมหนึ่งนะครับผม ส่วนตัดมาที่ทีมเราครับ hard carry 2นะครับผมมีเป็นทางด้านของสวิปเบดและ Klanx นะฮะซึ่ง Klanx เองก็เป็นตัวที่ เราจับมารีวิวในวันนี้นะครับผมเนื่องจากว่ามันเก่งครับ โอ้โห
โอ้โดนสวนว่ะ
เฮ้ย ถึงตายเลยเหรอวะ เฮ้ย
คือป้อมเราป้อมยิงไงป้อมตีแรงอยู่แล้ว
แล้วคุณนึกว่ามันจะแบบมันจะเบากว่านี้ไงมันจะไม่ขนาดนั้นไงใช่ไหมล่ะ โอ้โห อ่ะมาต่อครับผมสวิปเบดและ Klanx นะครับผมคือ2 hard carry ส่วนทางด้านของแม็กมัสและ แรมเพจนี่คือ2คนที่สามารถที่จะ gank ได้แบบดีมากเอาจริงเลยคือ โหแรมเพจยังไม่ต้องพูดถึงครับแรมเพจอาจจะไม่สุดเท่าแม็กมัส แม็กมัสนี่คือตัวที่ทีมไหนมีแล้วแบบเอ้ยมันอุ่นใจอ่ะมัน stun ได้เยอะนะครับผม stun ได้วงกว้างแถมมี skill ที่มุดดินที่มันสามารถ ทำอะไรเขาได้อีกนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลย ส่วนตรงนี้ผมเลนบนนี่คือกดดันกันยู่เลยนะครับผมกดดันแบบยับยับยู่ยู่นะครับ ถามว่ามันกดดันแล้วมันจะยังไงครับเนี่ย ก็ต้องเอาป้อมนี่ครับผม แต่ถามว่าเอาได้ไหมก็อยากจะได้นะแต่ว่ามันไม่ไหวไง เอ้ยแต่ว่าเอาจริงเลยตอนนี้หายไปสักพักแล้วนะผมของอีกทีมหนึ่งนะครับหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะเนื่องจากว่า เขาน่าจะยืนไม่ไหวครับเมื่อกี้มาโถม4โถม5คือตายหมด อ่ะ
เออเขาไปหมดเลยว่ะ
ไหนๆก็ไหนๆป่ะรีวิว skill ดีกว่า skill 1ครับผมแบงครับไป
อ่ะ ใช่ skill หนึ่งแบงค์นะฮะก็เป็น
จัดไป
skill ที่มันจะกดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
ขึ้นฟ้า ให้ทีมหันหน้าใส่ skill แบงค์นะอีกทีมจะโดน slow ฉับพลัน นะครับผมก็
อ่าฮะ
skill นี้ถูกปรับมาใหม่ด้วยก็คือ เวลาโดนเวลาหันหน้าใส่อ่ะปกติมันจะติด slow 1.5 วิใช่ไหมแต่แผ่นนี้ปรับมาเป็น2วิแล้วก็คือ
อ่ะเป็น 2 ใช่ครับ
มันสามารถกดได้2ครั้งนะฮะสูงสุดก็คือเท่าว่าเราสามารถกดแบงอันเนี้ย slow อีกทีได้4วินาทีเลยคือโกงตรงนี้แหละฮะ
อืม
ส่วน skill 2เป็น skill ที่กดแล้วมันจะบิน ทะลุต้นไม้ได้ขึ้นเนินลงเนินได้
อ่า
นะครับโดนตี3ครั้งจะหล่นประมาณนี้แล้วก็ skill 3นะฮะตีกัน ปกติมันจะเป็นตีแล้วมันจะเป็น damage เวทเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมแต่ patch เนี้ย
อ่าฮะ
มันทำให้ฟาร์มไวขึ้นเหมือนย้อนไปประมาณปี2ปีที่แล้วที่ Klanx มันตีแล้วมันจะกระจายถูกป่ะมันจะฟาร์มได้เนี่ยสังเกตดูนะ
อ่าฮะเนี่ยใช่ใช่ตีแล้วจะกระจาย
เห็นไหม เนี่ยมันจะ damage ตัวด้านหลังจะโดนประมาณ 0.33
อ่าฮะ
นะเปอร์เซ็นต์ 33% เนี่ยของ
แต่ก็ถือว่าแรง
damage หลักเราประมาณนั้นฮะ
ใช่
ก็คือมันจะฟาร์มไวขึ้นมากถ้าเรามี damage ต้นแรงๆ
อ่า
ulti ก็เป็นการเสกลูกน้องขึ้นมาช่วยยิงเพิ่มทำ damage ทำเป็น damage เวทประมาณนี้
เนี่ยแหละมึงจะโกงไปไหนวะ Klanx นี่คือตัวที่แม่งโกงอยู่แล้วนะไม่ควรจะปรับเก่งขึ้นควรจะปรับลงนะเอาจริงนะ
ใช่ใช่แม่งคือมันเกินจริงๆอ่ะก็ จากเดิมมันก็ฟาร์มโอเคแล้วนะมันก็แบบดูช้าหน่อยต้องมีค้อนสายฟ้าถึงจะฟาร์มได้
เออไม่ช้าไม่หน่อยอะต้นมึงเกิดแข้งเกิดยากเหรอเอาจริงอะเนาะ
เออคือของเดิมมันต้องมีค้อนสายฟ้าถึงจะฟาร์มได้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ มันไม่ต้องมีค้อนสายฟ้ามันก็ฟาร์มได้อ่ะ
ใช่แต่ว่าถ้ามีก็จะเร็วแบบโอ้โหเร็วเร็วจัดๆเลยอะ
ใช่ เออถ้ามีก็เร็วจัดเลยเพราะแม่งแบบ มี skill 3ช่วยบวกกับค้อนสายฟ้าอีกเคลียร์3กองได้แบบสบายๆเพราะคีไม่สามารถตีถึงอยู่แล้วเราบินได้
เออ เออใช่
เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่ามันจะประมาณไหนเกมนี้
ใช่ได้สบายมากครับผมนี่ยิ่งฟาร์มสบายอย่างเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งไม่มาลุกรานเรานะครับเราก็ จะครองพื้นที่โซนตรงนี้หมดเลยนะครับ โอ้โหไม่มาจริงนะครับ มันไม่ได้เหงาหรอกเดี๋ยวเรารอสัก10 นาทีเดี๋ยวป้อมแตกเราก็ต้องไปที่อื่นแล้ว ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะอีกทีนึงบอกไม่ไหวว่ะกูจัดป้อมมือเลยแล้วกันโอ้โหต้องไหวแล้วต้นวาร์ปลงแล้วผมช็อตนี้ครับผม
หอควายซุ่มเทพตอนนี้
รอคอยไม่ไหวแล้วจริงๆครับผมเรามาแล้วกด ulti หวดเลยไหมอย่างนี้นี่ผมดักหน้าก่อนนะดักหนึ่งทีแล้วแบงไปเต็มหน้าผมแล้วหวดตีไปผมแล้วเก็บไปได้หนึ่งตัวก่อนนะแล้วทางซ้ายอุ้ย
ของอ้อเงาะ เฮ้ย ขี่ไล่คักแท้ เฮ้ย กันสิอ่อนปานนี่ไปขี่ข้อกันมาโลด
อ๋อด้านหลังก็ฆ่าได้หรือเปล่าครับผมเสียไปหนึ่งนะครับผมสำหรับอีกทีนึงแล้วก็ได้แค่หนึ่งด้วยเหมือนกัน เฮ้ยแต่ว่าถือว่า warp มาคุ้มค่านะครับไม่แย่ฮะ
นาน นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
ได้ kill หนึ่ง เนี่ยหลักการเล่นก็ประมาณนี้คุณผู้ชมเนี่ยคือเมื่อกี้เราไม่มีค้อนสายฟ้านะที่ผ่านมาเนี่ยเราฟาร์ม creep ไป70ตัวโดยที่ไม่มีค้อนสายอุ้ยกูเจอมึงพอดีเลยโอ้โหตรงนี้ครับผมเข้ามาแล้วแรมเพจล็อกด้านในผมแล้วมีทางด้านของโปรเป็ดเปิด ulti โอ้โหแล้ว swap ออกไปได้ทันนะตรงนี้แล้วก็หวดอยู่บางทีแล้วนี่ผมแบงเต็มหน้าหายไปหนึ่งตัวผมตรงนี้
นาน นานนาน มึงยังบ่เศร้าตีนะ
แล้วด้านในจะเอาต่อโอ้โหโถมแบบหนักมากแล้วยิงอยู่ผมเนี่ยครับยืนเป็นตัวแทงเลยชิบหายโอ้โห
ห่วยมันแมนบ่ตายแอดแลดสองเลยตายแอดแลดสองเลย
มึงเนี่ยก็ตัวแทงเลยชิบหายต้น
ตายบ่สู
เออมันต้องเปิด
แรมเพจยังอยู่ข้างหลังมึงเลยนะ
รับแย่งกันเบิดเลย
เพื่อนเราไม่เปิดกูไต่เอง
โอ้โห
หลบหลบ วนๆอยู่ข้างในรูนั่นแหละเดี๋ยวก็รอด
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้
โอ้โหแรมเพจยังอยู่ที่หลังมึงอ่ะ
กองอ้อเงาะ
กูอยากให้มึงตายมากเลยเมื่อกี้เนี่ย กูอยากจะรู้เพื่อนมึงจะรู้สึกยังไง ไอเวนแทงนี่มันหิวแล้วขนาดนั้นนะเฮ้ย โอ้โห ได้อยู่ อ่ะกัดต้นไม้นิดนึงครับผู้ชมครับ นุ่มนิ่มครับนุ่มนิ่มฮะ ค่อยเป็นค่อยไป
เน้นฟาร์มก็ เกมนี้ถ้าเน้นฟาร์มเอาคอนสายฟ้ามาเล่นได้เลยนะ
ทุกเกมว่าต้องมีป่ะใช่ป่ะ
ค้อนใหญ่ไฮเปอร์คาวอะเอามาเล่นได้เลยถ้าแบบว่าเน้นฟาร์มนะ
อ๋อ
ใช่แต่ ถ้าเน้น fight ก็จริงๆแค่ค้อนเล็กก็พอแล้วเราขึ้น wind walk มาเล่นก็ได้เหมือนกัน
แยกร่างก็ได้นะ ใช่แยกร่าง wind walk ประมาณนี้แหละครับของเดิมๆครับวิงโบแยกร่าง wind walk ดูดเลือดครับผมโหสุดแล้วจริงๆแค่นี้พอนะ เราก็ไปอัด damage สักชิ้นนะฮะ
เปิด ulti ฟาร์มแป๊บเดียว
โอ้โหแป๊บเดียวในฮาวพ่อมาไงชิบหายแป๊บเดียวอู้ดูอุ้ย ulti อุ้ยดู ulti อุ้ย ตายแล้วน่ะอู้
ว่ามันไงวะแม่งตามมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วแน่เลยวะ
โอ้โหนั่นคือมันรอมึงเลยด้วย
ตามตั้งแต่ในป่าแล้วปะวะ
แล้วมึงกด ulti ไว้พอดีไง ulti มึงยังยิงอย่างแรงเลยอ่ะ
ถ้าระยะถึงในฮาวก็ตายนะ
เออใช่ เอาแล้วอ่ะ
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้กองอ้อเงาะ
อีกทีมหนึ่ง น่าจะไม่เหลือพื้นที่ฟาร์มครับเราก็ไม่ต้องฟาร์มแล้วต้นจริงๆ
เอาของแก๊งมาเลยดีกว่ามาคิวเอาวินวอล์กมาเลย
เพราะว่าต้องให้ดูครับผมว่ารูปเกมนะครับเอาตามตรงแล้วคุณผู้ชมครับป้อมอีกฝ่ายหนึ่งไม่เหลือป้อมนอกแล้วนั่นหมายความว่าไงครับ ป้อมนอกไม่มีฮะแล้ว เขาจะมาลึกก็ไม่ได้ครับเขาก็ไม่แหลมมากหรอกฮะเต็มที่ก็คือแบบอาจจะวิ่งมาแก๊งป่าแต่คงไม่ไปยืนเลนแบบสูงๆเพื่อที่จะแบบดัน creep หรืออะไรอย่างนี้แหละฮะ เราก็จะต้องแบบว่าอาจจะต้องเป็นฝ่ายบุกเขามากขึ้น หรือเราจะฟาร์มแบบสบายใจเฉิมเลยอันนี้ก็แล้วแต่คนครับแต่ว่าเกมนี้เราต้องการ entertain ให้แบบมันแบบสนุกที่สุดแล้วนะฮะ เราต้องการฆ่าโอ้โห มังกี้เก็บ2ครับผม โอ้โห พอเราไม่อยู่นี่ก็นะ ตามสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะครับ โอ้โห ระวังแบงไปก่อนนะผมหนึ่งทีครับผมแล้วนี่ครับโซติสหายไปก่อนหนึ่งตัวแล้วก็โอ้โหลีแน่หายสอง
เว้ย มันก็เป็นจังสั้นนะกระดอกกระเดียแต่ไอแอดแรกสองเลย
เนี่ยเล่นแบบเนี้ยคุณผู้ชมชิวๆนะครับไม่ต้องรีบเลยครับ หาขื่อไว้ด้วยครับเผื่อจะโยกกับมังกี้ครับผมนี่ครับเราเจอแล้วมังกี้บอกรู้ตัวผมแล้วนี่ครับลองต้นเกมไม่เป็นไรไงตอนนี้ลองใหม่ได้นะครับ
มึงสมาเก่งลินบ้านลินเมืองสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
โอ้โห ว่ามึงดูดเลือดสักอันไหมต้นฟาร์มแบบไม่ต้องกลับบ้านเลยทีเนี้ย นะ
อ่ะมาดูดเลือดเบาๆไปเบาๆไป
เออ ไม่ต้องกลับบ้านแล้วไม่มีโอกาสแล้วนะกลับบ้านอะ ยกเว้นว่ามานาจะหมดแต่ว่าถ้ามานาหมดก็ ซวยครับผม แค่นี้ก็ max mana เยอะไม่รู้จะเยอะยังไงแล้วเนาะเอาจริงๆอะ ดูครับผมเอาแล้วฮะ นี่ครับแรมเพจเข้าไปเคาะด้านในโอ้โหแล้วอย่างสวยเลยครับผมแต่ว่าแม็กมัดทำสวยไม่แต่ไม่สวยพอผมสวิตเบดปั่นๆตรงกลางปั่นๆกลมๆครับผมนี่ครับซักอบแห้งซักอบรีดอยู่อบแห้งครับเรียบร้อยครับผม โอ้สวิตเบดฆ่าไป2ว่ะ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเขาคนเดียวที่รอดออกมาได้ครับผมนี่ครับเมื่อกี้คิงเก็บงานให้ฮะ เชียร์2ได้3โอเคคุ้มอยู่ครับ
ออกดูสวิตเบ็ดออกของนี่
ทำไมวะ
เก็บที่เขาคิวได้เพราะอะไรมันมีของเด็ดเว้ยของดีอยู่เว้ย้
โอ กูว่าแล้ว
เออมันมีทีเด็ดอยู่
ทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำนี่เอง
โอ้น่าจะหนัก
เฮ้ยไหนฮาว ว่ามึงลองโถมในต้นกูอยากรู้ว่าแบบว่าแข็งนี่มันแบบว่าสุดขนาดไหน คือในเรื่องของฟาร์มอะคุณผู้ชมไม่เห็นแล้วล่ะแต่เรื่องของแบงค์เนี่ยมันยังไม่สุดไงดูดิ โคตรโกงอะคือผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เวลาที่ skill มันแบบว่ากดปุ๊บแล้วมันกลายเป็นแบบลดความเร็วไป2วิเนี่ยแล้วพอมันหายนะครับมันก็ยังไม่ได้เร็วแบบกลับมาวิ่งเร็วปกติเลยอ่ะมันจะแบบ แป๊บหนึ่งอะนะ พอเป็นแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็กด skill แบงอีกทีนึงมันได้เกิน5วิเลยนะ6วิได้เนาะต้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มัน slow ได้ขนาดนั้นเลยแล้วอีกทีมโคตรเสียจังหวะเลยครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ดูครับผมแรมเพจบึงบ้าพลังบ้าคลั่งมากครับตอนนี้ผมเข้ามาข้างในครับมากับทางด้านของ
ถอยไป
สวิตเบดโฮเด็กครับโอ้โห มาแล้วครับผมตรงนี้ครับตรงกลางครับ แวะนิดนึงแวะซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้ยหิวว่ะหิวว่ะ
กำลัง
เห็นแล้วเปรี้ยวปากครับผมแต่ว่าแม็กมัดไม่เข้าครับ เราจะไปเข้ามั่วซั่วก็ไม่ได้ครับ ความจริงต้องให้แรมเพจเปิดนะแล้วแม็กมัดตามอะไรเงี้ยแล้วเราเก็บ อันนี้คือแบบแผนที่ดีนะครับ แต่ว่ามันจะดีกับเราคนเดียวนะครับ แม็กมัดกับแรมเพจนี่คือต้องอาจจะตายนะฮะโอ้แล้วโดนคอก่อนโอ้แล้วสวปออกครับผมโอ้โหโดนลุมโอ้โห โอ้โหหายเลย
ปีนเผามันเลยสู
โอ้หายยับเลย
แลกสองเลย
นี่แหละครับผมที่บอกว่าโอ้ย
ห่วยมันแมนบ่กูสิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
แรมเพจเก็บ 3 ครับผม ที่บอกว่าอยากให้เปิดก่อนครับเป็นเพราะแบบนี้นะครับผมโอ้โหดูครับ
เออ
โอ้โห
กูเป็นตัวล่อไงไม่รู้
มึงคือผู้เสียสละไว้ต้น
เออ
เพื่อนเขา
ไม่เกิดภาพแบบนี้ใช่ไหม เส้นกูเลือดเต็มทุกคนเลย
เออว่ะ เออ สวิตเบดนี่คือไม่ลดเลยนะลดไปหน่อยเดียวไม่ลดเลยดีกว่ากูว่าใช้คำว่าเต็มเลยดีกว่าดูดิ นี่ลดเพราะคีปเยอะกว่าลดเพราะฮีโร่อีกนะดูดิ โอ้แล้วขึ้นบาร์แหลกเลยปะเนี่ยเอาว่ะ อีกทีมันเกิดมาแล้วครับผม เราก็กำลังจะเกิดนะ
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้
อู้แล้วโดนคอไว้ครับผมแล้วมังกี้เข้ามาโดนภาพเดียวกับเราแล้วแม็กมัดตาตันเปิดนะผมนี่ครับ
ของอ นานนั่น มึงยังบ่เศร้าตีนะ
ตันสอนให้ครับสวยครับผม
เว้ย
ช็อตนี้ครับผมทุกคนกำลัง
มันก็เป็นจังสั้นน่ะ
อลหม่านกันนะแต่แม็กมัดกำลังเข้าฌานอยู่ตรงกลางดงครับผม
ตายแล้วสัว ดับแนวกันเบิดเลย
เรียกได้ว่าบรรลุนิติภาวะเรียบร้อยแล้วเอาเดินออกมาก่อนนะแม็กมัดบอกโอ้ใจเย็นๆเพื่อน โอ้แล้วแม็กมัดรอดว่ะ ต้นมึงต้องเปิดไม่ได้แล้วมึงต้องให้คนอื่นเปิดเว้ย
กูโดนรีเจนไม่ได้ว่ะเป็นเมลแล้วเพราะเป็นเมล2ตัวด้วย
ใช่ อีจีเนสโซติสมาเป็นเบดเมลนะครับ เราเองอาจจะต้องทำของให้มันของเยอะกว่านี้ บัตรบอลไม่ได้ต้น
นาน
อาจจะต้องมีอาวุธใหญ่
นานนาน
สวนเลยนะ
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
ฮะ ไอความจริงอะ
ไม่ก็แบ็คขึ้นมา
ความจริงนูสโตนก็น่าจะพอไหม
อืม ไม่พอ มันบินต้องไวต้องอาจต้องแบ็คขึ้นมา
การมังกี้โยกไม่มันได้แค่เสียจังหวะเนาะ ไม่ได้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  อาจจะต้อง hard ไปเลยว่ะต้นกูดูทรงแล้ว
โอ้โห
จบเลย
นั่นแหละดูแจกมามั้ง
เอาดูใจเลยอ่ะก็ได้นะดูใจก็ได้นะตีเทียวก็เลือดเต็มแล้ว แค่ได้ตีครั้งเดียวพอครับ นะดูดใหญ่น่าจะ work สุดแล้วล่ะ โอ้โหชิ้นแล้วก็มาเป็นแบบดูดเลือด ก็แล้วแต่เกมนะคุณผู้ชมครับกินเจโร่นี้ก็สำคัญครับที่เพื่อนผมออกมานี่คือ มันดีนะจริงทำให้เราพลิ้วขึ้นนะครับเผื่อจะโดนจับแบบนี้เอ้ยแอนโดรเมดาช่วยไม่ทันเราก็ช่วยตัวเองนะครับผม แต่ ถ้าเรามีประกันชีวิตนะครับผมปรึกษาประกันทองครับผมของกองประกันภัยของโกประกันภัยป่ะ สบายแล้วล่ะทีนี้จบแล้วล่ะ easy ครับผม มา ผู้ชมครับพร้อมแล้วครับผม
ขี่ดื้อไรกับตายก่อนซะบักลิงเอ้ย
ขึ้นบาแหลกครับไป ยังต้องฟาร์มอยู่เหรอเพื่อน
เดี๋ยวเอาล่างกันเดี๋ยวเอาล่าง
เอาหน่อยนึงเหรอ โอ้ทุกอนูคือการฟาร์มจริง800 GPM ครับผู้ชมครับ ถ้า fight จบอีกสัก fight หนึ่งน่าจะได้ขึ้นถึง900อยู่นะ แต่นี่คือเอาจริงๆนะ ตั้งแต่มีการปรับมาใหม่ขนาดนี้นะครับผมกล้าพูดได้เลยนะ ถ้าเราได้ฟาร์มถึงสัก30นาทีนะผมกล้าการันตีได้เลยว่า Klanx ทุกคนที่จะเล่นนะครับ GPM 1,000 ได้สบายๆมากๆเอาจริงเวอร์ไหม1,000เวอร์นะแต่ผมว่าทุกคนทำได้ครับ มันแบบไม่ยากขนาดนั้นเลยนะโน่นเนาะ
ใช่ทำได้นะแต่ต้องคิวผสมด้วย
แค่ฟาร์ม ใช่คิวผสม
ฟาร์มฟาร์มเดียวไม่ถึง
ใช่ คิวผสมฟาร์มคิวผสมฟาร์มเนี่ยเอาสกอร์ประมาณเนี้ยผมว่ามันไม่เวอร์เกินไปหรอก12ตัวเนี่ย20นาทีไม่เวอร์หรอกจริง ใครก็ทำได้ครับผมโอ้โหเนี่ยผม swap ให้ฮะแล้วสเปกเข้าไปควงครับผมตรงนี้ครับปั่นนะ ด้านหลังครับผม แล้วมาแล้วลากมานี่นะโอ้โหแรงจัด
กระดอกกระเดียแต่อ๋อ
ในฮาวตายคนนึงครับผม
กันสิอ้อนปานนี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
โอ้โห
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
นี่ครับ อุ้ยแล้วจบเลยครับผม ได้ดูเทคนิคการฟาร์มแล้วกันนะต้นเกมก็เดือดเดือดไปนิดนึงครับแต่ว่านั่นแหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลแค่อยากจะบอกว่าตัวนี้มันดีแล้วมันเก่งอย่างไรนะครับ
หอคอยซุ่มเทพตอนนี้
สำหรับการรีวิวต่อไปอยากให้ดูตัวไหนหรือว่าอยากจะรับชมประมาณไหนก็คอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสูสลายบ๊ายบาย
กองอ้อญอ